ตีระฆังเร็วหน่อยวันนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีประชุม คณะ ทำงานวัดประชารัฐนะต่อจากทำวัดเย็นเสร็จนะ เพื่อต้อนรับคณะกรรมการประเมิน นะ ต้อนรับในที่นี้คือจะต้องอยู่ประจำตามจุดต่างๆเราต้องอธิบายได้เวลาเขาถามทำอะไรบ้างตรงนี้นะ ใบโพใบนี้หมายถึงอะไรนะ รูปปั้นใบโพรอบโบสถ์ นะต้องอธิบายได้นะ เต่าหินแบกคัมภีร์คืออะไรเงี้ยนะ ใครที่ประจำอยู่ห้องสมุดก็ต้องอธิบายไว้นะหลวงพ่อหลวงปู่แต่ละองค์ที่อยู่ในนั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเงี้ยนะ ทำความสะอาดอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็คงจะต้องเริ่มเก็บงานทั้งหมดแล้ว นะ โดยเฉพาะใบพัดลมเงี้ยนะใบพัดลมดำๆนี่ต้อง พรุ่งนี้ต้องเริ่มลุยเช็ดกันแล้วใครรับผิดชอบอาคารไหน นะ เป็น ภาษานี้เป็นภาษาที่สนุกจริงนะ จนแทบจะไม่รู้จักว่านอนกลางวันคืออะไรเลยตอนนี้ เมื่อก่อนยังได้หลบไปงีบมั้ง เดี๋ยวคนนู้นเรียกคนนี้เรียกก็เลิกคุยกัน ไอ้นั่นก็ยังไม่เสร็จไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ สนุกจริงๆนะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ก็จะเริ่มติดเป็นนิสัยทีนี้นะ ติดนิสัยทำงานแล้วทีนี้ วันไหนไม่ได้ทำงานก็จะชักเคว้งคว้างนะ จะติดนิสัยอย่างนั้นนะก็เป็นว่างานภายนอกงานภายในก็เห็นไปด้วยกันนี่นะ อันนี้เห็นเขา เอกสารออกมาเรียบร้อยไปถ่ายเอกสารมานะ เกือบ300หน้านะ เอกสารวัดประชารัฐกรรมการไม่อ่านตาหลุดไปข้างงานนี้ วัดอื่นก็20หน้าก็เยอะแล้วนะ30-40หน้าไม่เกินนั้นนะ วัดวังหินเกือบ300หน้า ถ่ายเอกสารสีเล่มเดียว1,000 กว่าบาท ก็ต้องทำส่งให้คณะกรรมการ2เล่มเหมือนกันนะ ที่เหลือก็จะเป็นถ่ายเป็นขาวดำเอาไว้ เผื่อใครขอนะ โดยเฉพาะคณะ กรรมการทั้งหมดนะถ้าใครจะขออย่างเช่นเทศบาลจะขอไว้เพราะมันเป็นผลงานของเขาด้วย ผู้ใหญ่บ้านกำนันจะขอไว้อะไรเงี้ยนะ โรงเรียนรพสตอะไรเงี้ย คงจะต้องทำแจกเขาด้วย คงจะหมดอีกหลายพันนะเฉพาะเอกสารอย่างเดียว นะ แผนกทำเอกสารนี่ก็แบบ เอาเป็นเอาตายไม่หลับไม่นอนกันนะก็มีหลายท่านนะมาช่วยกัน นะเก็บภาพเก็บข้อมูล ทำเป็นบทสรุปอะไรไว้นะ งานนี้นี่ฝึกคนจริงๆอาตมามองกันนะ ฝึกคนจริงๆว่าถ้าผ่านงานนี้ได้งานอื่นนี่ถือว่าเล็กน้อยละ เราแทบไม่ต้องเตรียมอะไรละนะสมมติว่าผ่าน ระดับอำเภอได้ซึ่งก็น่าจะผ่านนะดูแล้วนะ ถ้าผ่านระดับอำเภอไปแล้วนะ ระดับจังหวัดคงไม่ต้องทำอะไรมากแล้วนะแค่ปรับ แก้ข้อบกพร่องนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้มันฤดูฝนมันทำอะไรไม่ได้จะตีเส้น <laughs> ตีไม่ได้ถนนเปียกไปหมดนะ ที่จริงเคยตีมาก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนที่จะไปประชุมวัดประชารัฐเนี่ยตีเส้นไว้แล้ว นะเจอฝนก็ไป ไม่กี่ฝนละลายหายไปกับฝนนะเส้นนะเป็นอย่างนั้น ก็ดีสนุกสนาน โชคดีว่า ญาติโยมเข้ามาช่วยกันเยอะหน่วยงานต่างๆก็ให้ความร่วมมือกันดีนะ เกินกว่าที่อาตมาตั้งเป้าไว้ด้วยซ้ำไปนะ พระสงฆ์ในวัดก็ลุยกันดีจริงๆปีนี้ <laughs> เอาเป็นเอาตาย ไม่ใช่แค่ลุย เรื่องของแรงงานอย่างเดียวนะเงินทองก็ลุยด้วยนะ เอาใครไม่มีใครมีอย่างไหนเอาช่วยกันจ่าย นะ อะไรเงี้ย ลุยกันดีจริงๆมันก็เลยทำให้งานมันเดินหน้าไปได้ด้วยความ สนุกสนานดี นะมันก็เอาเป็นว่าไหนๆก็มาถึงก้าวกันมาถึงนี่แล้วนะก็ สุดท้ายก็ทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกันเพราะว่าคณะกรรมการประเมินเขาก็ไม่ได้มาเห็นแล้วเราทำอะไรกัน นะ เขาก็จะมาแค่สอบถามพูดคุย นะทำอะไรบ้างนะ อธิบายได้งั้นนะ แล้วเห็นว่าเขาจะไม่ถามเฉพาะพระแล้วเขาก็จะหันไปถามชาวบ้านด้วย เพราะนั้นไม่ต้องห่วงหน้าม้าเราเพียบนะ <laughs> ถึงวันที่ประเมินก็จะมี ทั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ นะ ทั้ง เทศบาลนะ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ปกติแล้วนายอำเภอเรียกประชุมตรงกันพอดีเป๊ะเลย ทำหนังสือแจ้งนายอำเภอไปแล้วว่าขอ ผู้ใหญ่บ้านกำนันมาประชุม นะ ที่วัดเพราะว่าจะต้องต้อนรับคณะกรรมการประเมิน นะ ก็แจ้งนายอำเภอไปแล้ว นะได้ไม่ได้ประการใดค่อยว่าอีกทีนะ ช่วงนี้คงยังมีเรื่องเร่งด่วนของเรื่องของน้ำท่าอะไรที่มันจะท่วมอะไรเงี้ยนะคงจะชาวบ้านก็จะลำบาก นะอันนี้ก็เล่าให้ โยมฟังกันเดี๋ยวคืนนี้เราจะได้แบ่งงานกัน โดยเฉพาะคนที่เขาทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วคงจะอธิบายได้ว่าทำอะไรไปบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะก็ไปสังเกตรายละเอียดนะ เท่าที่มาสังเกตเห็นดูก็มีเรื่องของ สวิตช์ไฟตรงไหนที่มันแบบเก่าๆแล้วมันเลอะเทอะลองหาอะไรเช็ดหน่อย นะเช็ดก็ระวังด้วยไฟดูดตายซะก่อน นะเช็ดที่มันดำๆเลอะๆอยู่นะ สายพัดลม นะที่ดึงสวิตช์พัดลมเนี่ยนะ มักจะมี ดำๆ <laughs> ทำไงถึงจะไม่ให้มันดำได้อย่างเงี้ย ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะให้มันจะทำไงถึงจะดูสะอาดสะอ้าน นะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองงานที่จะเก็บนะไม่เยอะละ นะสนุกกับมันแค่นั้นแหละ นะเวลาทำงานนะ สนุกกับงาน สนุกในที่นี้ก็คือ มีความสุขกับการทำงานนะ หนักเหนื่อย เหนื่อยก็พัก หนักก็ผ่อนแค่นั้นแหละนะเวลาทำงาน นะดีกว่าไม่ทำอะไรซะเลยอย่างเงี้ยนะ มันเหนื่อยก็พักหนักก็ผ่อนลงมาเหมือนเวลาเราภาวนาก็อย่างเดียวก็นั่นแหละเวลารู้สึกว่าปฏิบัติแล้วมันเครียด ลองเช็คตัวเองดูผ่อนลงมานะหนักตรงไหนเครียดตรงไหนตึงตรงไหนอย่างเงี้ยนะ เกร็งตรงไหนอย่างเงี้ยนะก็ผ่อนตัวเองลงมานะสังเกตดู นะ ไหล่มันตึงไปไหมเกร็งไปไหมคิ้วมันขมวดอยู่ไหมหน้านิ้วคิ้วขมวดไหมอะไรเงี้ย นะพยายามไปบังคับใจตัวเองอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นี่พอผ่อนลงมาก็จะรู้สึกว่ามันสบายเป็นธรรมชาติ ในงานข้างนอกก็เหมือนกันถ้ารู้สึกว่าพอทำแล้วมันก็ ดีดีอยู่เฉยๆนะทำไปรู้สึกตัวไปนะรู้สึกว่าเครียดละ นะอย่างงานข้างนอกนั่นไม่เท่าไหร่เลยงานเอกสารนี่เครียดมากสุด <laughs> ไม่มีอะไรเกินงานเอกสารอีกแล้วนะ ยิ่งหลายคนก็ยิ่งมากเรื่องนะ หลายมากคนก็มากความ นะคนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนนี้จะเอาอย่างนี้นะ นี่พองานเอกสารก็ทำยังไงเอาเครียดก็ผ่อนลงมาแค่นั้นเอง นะยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นเขาบ้างนะงานก็ง่ายขึ้น นะอธิบายกันได้อธิบายบอกกันได้ก็บอกแค่นั้นนะ นี่ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็จะทำให้ นะไม่ว่าจะงานภายนอกงานภายในก็ไปด้วยกัน นะ มันโยมก็ อยู่ที่บ้านนะงานอาจจะไม่ได้ จุกจิกที่จะต้องร่วมมือคนนั้นคนนี้เยอะแยะเหมือนกับที่วัดทำอยู่ตอนนี้ นะแต่ว่า มันก็จะยังไงก็ต้องยุ่งกับคนอยู่แล้วงานนี่นะ ไม่น้อยมากที่ต้องทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยนะ ส่วนมากงานก็จะต้องไปเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นทั้งนั้นนะอันนี้เป็นเรื่องปกติมันอิงอาศัยกันและกันอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ การยอมรับความคิดเห็นคนอื่นเขาบ้างก็ช่วยให้ นะใจเรามีความสุขมากขึ้นนะแม้จะไม่ถูกใจเราไปทุกเรื่อง นะเวลาใช้คนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกันนะ มันไม่ถูกใจเราหรอกนะไม่เรียบร้อยถูกใจเราไม่ดีพอ สำหรับความรู้สึกของเราแต่ก็ต้องยอมรับ ให้ได้แค่นั้นว่าอ๋อ ได้แค่นั้นอะไรที่ปรับแก้ได้ก็ช่วยกันปรับช่วยกันแก้แต่ละคนก็นิสัยต่างกันไป นะก็แค่นั้นเอง วิธีการในการทำงานจึงเป็นเรื่องของการ งานเอาไว้ฝึกใจตัวเอง นะ ในการงานในพระเจ้านี่กับ ใช้ในภาษาบาลีก็ใช้ในเรื่องเดียวกันอย่างเช่นคำว่ากรรมฐานอย่างเงี้ยที่ตั้งของการงานนี่นะ ยังไงมันก็ไม่พ้นงานนะ ไม่ว่าจะงานภายนอกงานภายในก็ตามยังไงก็ไม่พ้นจากการทำงานหรอก นะอยู่ที่คิดยังไง แค่นั้นเองมี mindset ยังไง กับงานนั้นแค่นั้นเอง นะนี่ถ้าเราดูตัวเองถ้าทำแล้วรู้สึกอัตตาตัวตนเรามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราสำคัญมากขึ้นมากขึ้น ถ้าขาดเรางานจะไม่เดินจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้ยแบกอะไรไว้หนักมาก นะ เยอะแยะไปหมดเลยรู้สึกหนักอึ้งไปหมดนั่นจะรู้สึกงั้น แต่ถ้ารู้สึกว่างานนี้เพื่อส่วนร่วม นะยิ่งทำงานใหญ่ตัวตนก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ผลของงานที่มันแสดงออกเนี่ยมันบอกถึงคุณภาพของใจเราด้วยนะ บอกถึงคุณภาพของคน นะยิ่งทำก็ยิ่งเบาสบายเป็นอิสระมากขึ้นได้อย่างเงี้ยนะ นี่แปลว่าเราทำได้ถูกวิธีละ นะลดความสำคัญตัวเองลงให้ความสำคัญกับงานให้มากขึ้น นะเพราะฉะนั้นบางเรื่องอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ว่างานออกมาดีกันมีส่วนร่วมแต่ละคนไปด้วยกันได้ดีใช้ได้ละ นะถือว่าสุดยอดละนะ มันอาจจะไม่ 100% หรอกเพราะไม่มีงานไหน 100% หรอกในโลกนี้นะ คนที่ไม่เคยทำผิดไม่เคยมีอยู่ในโลกนี้นะมีแต่ว่าผิดมากหรือผิดน้อยผิดแล้วรู้จักแก้ไขตัวเองไหมแค่นั้นนะ อย่างที่สำนวนเขาว่าคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ แต่หารู้ไหมว่าไอ้นอนเฉยๆไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละผิดสาหัสสากรรจ์แล้ว ความขี้เกียจขี้คร้านนี่เป็นอบายมุข ที่มีโทษรุนแรงที่สุดนะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเต็มที่แล้วนะ ผิดพลาดแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย นะพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเข้านะมันก็จะค่อยเข้าที่เข้าทางไปเอง นะก็จะทำให้เราฉลาดในการทำงาน นะรู้จักวิธีการคิดพลิกแพลงปรับปรุง มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรเยอะแยะนะมันก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติของมัน นะทำไม่เป็นทำยังไงใช้คนอื่น นะขอร้องคนอื่น นะการที่เขาจะต้องขอร้องคนอื่นก็คือการที่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไปลดมานะทิฏฐิของตัวเองลงอะไรนะ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะถ้าเรามองเห็นประโยชน์ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่ไหวจริงๆก็ขอร้องเขาแค่นั้นเอง ไม่ดื้อดันทุรัง ทำให้เสียเวลาเสียงานเสียการอย่างเงี้ย นะทำอย่างนี้ได้ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง นะ ยิ่งถ้า จะต้องทำงานใหญ่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเจออะไรเยอะแยะมากมาย มหาศาลที่เราจะต้องได้เรียนรู้กัน นะ ในการประสานความร่วมมือได้ถือว่าเป็นประโยชน์นะอย่างกรณีของวัดทำอยู่ตอนนี้ นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเอาละเราคุ้นชิน นะกับ ประชาและก็รัฐนะคือประชาวบ้านเข้าวัดมาช่วยงานกันมากขึ้น นะหน่วยงานของรัฐเข้ามา ช่วยงานกันมากขึ้นมันหวังผลระยะยาวได้ว่าต่อไปเวลาเราติดขัดอะไรก็ ขอความร่วมมือ ได้ง่ายขึ้น นะนี่ถ้าเกิดว่าไม่คุ้นเคยกันเลยนะ เขาก็ไม่ค่อยจะเข้าวัดเราก็ไม่ค่อยจะไป นะ คบค้าสมาคมกับเขาอะไรเงี้ยนะ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะต่างคนต่างอยู่แล้วเวลามีปัญหาอะไรเดือดร้อนขึ้นมาก็ขอความร่วมมืออะไรก็ไม่ค่อยจะได้นานๆโผล่ไปทีคนไม่คุ้นเคยก็ไม่อยากช่วยอันนี้มันเรื่องปกติ นะแต่ว่าเราได้ ผูกสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะทำงานร่วมกัน ให้อภัยกันได้อะไรเงี้ยอยู่บ่อยๆเข้านะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกผูกพันใกล้ชิด นะ แม้ไม่ใช่ญาติชาติเชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อ อาตมาเนี่ย อาตมาคือตัวเราเองเหมือน เป็นร่างกายของเรางั้นเถอะนะ แม้จะเป็นญาติชาติเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่านะ สำนวนโบราณ นะ ต่อให้ญาติพี่น้องคลานตามกันมาแต่ถ้าเกิดไม่มีความใกล้ชิดไม่มีความผูกพันต่อกันเงี้ยนะก็เหมือนกับคนอื่นแค่นั้นแหละ นะแต่ถ้าเกิดว่ามีความผูกพันใกล้ชิดกันเนี่ยต่อให้ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็เหมือนกับเป็นญาติกัน นะญาติธรรมต่อกันอย่างนี้เป็นต้น นะยิ่งพอเราได้ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยนะเราก็จะเริ่มเห็นนิสัยใจคอแต่ละคนเป็นยังไง ก็จะเห็นอย่างหนึ่งก็คือทุกคนก็มีส่วนดีกันทั้งนั้นนะไม่มีใครเสียไม่มีใครแย่ 100% มีทั้งบวกและลบ ยิ่งเธอจะต้องเป็นผู้นำนะฝึกการเป็นผู้นำนะผู้นำไม่โดดลงไปเล่นทุกเรื่อง นะผู้นำที่เก่งที่สุดก็คือผู้นำที่ นะคนอื่นทำงานให้ นะ ดูอยู่ห่างๆนะให้โอกาสแก่คนอื่นก็ได้ทำงาน นะ แล้วงานก็ออกมาได้ดีเพราะอะไรเพราะคนทำงานเขามีความรู้สึกมั่นใจว่าถ้าเราผิดพลาดไปก็ยังมีแบ็คอยู่ข้างหลังคอยปกป้องคอย เป็นแบ็คให้นะคอยระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าผิดพลาดใครตำหนิติติงก็ยังมีคน ลูกพี่คอย ช่วยรับหน้าแทนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้คนทำงานก็ทำเต็มที่เป็นเอาตายถวายชีวิต นะถ้าทำอะไรผิดหน่อยก็ด่าทำอะไรผิดนิดก็ดุใครจะอยากทำให้ใช่ไหม นะหรือโดดลงไปทำทุกเรื่องคิดเองทุกเรื่องใครทำไม่ถูกใจก็บ่น นะทำอะไรก็ผิดไปหมดใครจะอยากทำก็หนีหมดแค่นั้นเอง นะอันนั้นเป็นปกติอย่างนี้เลย นะพอเราทำงานบ่อยๆมันจะได้เรียนรู้เอง ทำความเข้าใจเอง นะเพราะฉะนั้นถ้ามันลดมานะทิฏฐิเราได้เนี่ยคุ้มละ ทุกงานนะทุกการกระทำนะลดมานะทิฏฐิของตัวเอง นะรู้สึกมันอ่อนน้อมมากขึ้นนะยอมรับความ รู้ความสามารถของคนอื่นเขามากขึ้นอย่างเงี้ยนะยอมรับความคิดความเห็นเขามากขึ้นนะโอเคใช้ได้ แปลว่านะผลสำเร็จของงานเกิดขึ้นแล้ว นะแต่ผลสำเร็จอย่างอื่นนี่ภายนอกเนี่ยอย่างเช่นมันสะอาดไหม นะมันเรียบร้อยไหมมันมีระบบระเบียบไหมอะไรเงี้ยนะ ไอ้นั้นเป็นเรื่องข้างนอก นะ เรื่องข้างนอกแล้วก็บางทีเป็นเรื่องที่บางที มันไม่อยู่ในอำนาจบงการอะไรของเราที่จะทำได้สักอย่างนะ เราสาทำเรียบร้อยคนอื่นมามันไม่สนใจอย่างเงี้ยนะ ก็มาทำเละเทะอีกแล้วอย่างเงี้ยนะเอาฝนตกลงมาใบไม้เต็มวัดกิ่งไม้หักลงมาเต็มอุตส่าห์ทำเอี่ยมไว้ เละอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ นั่นเป็นเรื่องที่มันมีเรื่องของ องค์ประกอบอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะภายนอกแต่ข้างในเรานี่ จิตใจมันเป็นระเบียบมากขึ้นมันอ่อนน้อมมากขึ้นทิฏฐิมานะมันลดลงการคอยจับผิดคนอื่นมันลดลงอะไรให้เกียรติคนอื่นก็มากขึ้นอะไร เนี่ยท่านมีอย่างนี้นะโอ้โคตรจะคุ้มค่าทุกการกระทำนะทุกการทำงาน นะทำแล้วมีความสุขมากขึ้นเงี้ยนะ มองเห็นแง่มุมที่ดีงามของงานทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น นะเพราะว่ายังไงเราก็หนีไม่พ้นงานเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ได้ทำงานจนตายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละต่อให้นอนติดเตียงอยู่มันก็ทำงานอยู่นั่นแหละ ใจมันก็ยังทำงานอยู่ นะ มันก็ยังปรุงแต่งไปสารพัดนะ ถ้าเกิดเรารู้จักวิธีการจัดการบริหารใจตัวเองได้ในการที่ทำงานภายนอก นะแล้วก็ มันย้อนกลับไปถึงงานภายในที่เราทำอยู่ได้ด้วยเนี่ยโอ้นี่สุดยอด นะต่อไปเวลาอย่างน้อยก็คือ นะถึงวันหนึ่งก็ยังภาคภูมิใจในตัวเองว่าโอ้ไอ้นั่นเราก็ทำไว้ไอ้นี่เราก็ทำไว้ เรามาอยู่วัดนี่ไม่ได้เปล่าประโยชน์เลยนะ ช่วยสร้างช่วยทำโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนี่นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ นะอย่างน้อยก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ให้เราได้น้อมนึกถึงนะอปราปริยเวทนียกรรมนะ นะเป็นกรรมชนิดหนึ่งที่เวลาน้อมนึกถึงที่ไรแล้วก็มีความสุขไง นะไม่ใช่มันนอนอยู่เฉยๆเปล่าประโยชน์ไงนั่นเอง นะ แล้วเดี๋ยวจะทำว่าสวดมนต์ก่อนสัก10 นาทีนะเพราะว่า จะได้หยุดก่อนเวลาสัก10 นาทีจะได้เข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนที่จะมาประชุมคุยกันนะ สวดมนต์กัน